อ่ะเอาละมาประเทศไทยอยู่ไหนไอ้สัตว์กูจะระเบิดประเทศตัวเองกูไม่อยากอยู่ประเทศนี้ละ กูเจอแล้วตะกี้แวบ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 มึงเอาละกูจะเอาอะไรดีหลุมดำลงประเทศไทยแม่งบ้านะครับนี่อุกกาบาตลงแม่งตรงนี้เลยกูไม่ไหวละไปลงไปเลยดวงจันทร์ตูมโอ้โหแม่งรากไปกับพื้นเรียบร้อยเลยครับนะกูไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้วโอ้โหดูดูดูโอ้โหดวงจันทร์มึงลากไปสักไกลเลยนะไอ้สัส โอ้ โอ้ดูดูเอาแม่งมาเรื่อยๆเลยทีนี้เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วหยุดเดี๋ยวนี้หยุดแม่งเล่นยังไงวะเนี่ยนะครับนายเลยลองรีดูดิตุ้ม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 โอ้ย เอาเรื่องว่ะ นะครับเข้าไปถึงในแกนโลกเลยนะเนี่ยนะครับนะโลกเรามันร้อนอย่างนี้จริงเลยเนี่ย นะครับ เอาละ อันนี้ตามเวลาอ๋อนี่สโลว์เหรอเจ๋งว่ะอ่ะไปธรรมดาเอาอันนี้หยุด ตู้ม โอ้โหมันชอนชัยอย่างนี้จริงๆเหรอวะนะครับถ้าอุกกาบาตตกมันต้องแบบลามไม่ใช่เหรอวะมันทะลุไปอย่างนี้จริงๆเหรอนะครับฟ้าผ่าแล้วกัน ฟ้าผ่าอเมริกาเหนือแล้วกันนะครับนะตรงนี้เลยนะครับนะอเมริกานี่โอ้โห โว้ว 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 โอ้โหนี่มันสายฟ้าประเภทอะไรวะเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะครับนะโลกตายแล้วนะครับ โอ้ คุณว่า นายกเรายังจะอยู่ไหมครับนะถ้าโลกเป็นอย่างนี้ <laughs> อ่ะจบด้วยหลุมดำปิดฉากนะครับนะดูดิเป็นไงนะครับดูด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 เอ้าดูดแค่นี้ มึงดูดแค่นี้ โอ้จะดูดเลยดีกว่า อ่ะเอาละต่อมานะครับนะเอาอะไรอีกดีนะครับนะมีเอเลี่ยนโอ้โหมียิงด้วยว่ะ เจ๋งว่ะเกมนี้นะครับผมเพิ่งจะเคยเล่นเอ้ยเอาลองเอาหนอนดูนะครับนะ เอาละมากูจะลงแต่ประเทศไทยแหละกูหมั่นไส้คนคนหนึ่งอยู่นะครับในประเทศไทยเนี่ยอยากให้แม่งลงแค่คนเดียวก็พอนะไม่ต้องพังหรอกประเทศไทยเนี่ยอ่ะดูซิทำอะไรวะ คืออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ตูมโอ้โหต่อยเข้านะครับนะโอ้โหน้องโอ้ยนี่บอกโอ้โหกูเล็งที่คนเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> คนคนนั้นแหละกูเล็งแค่คนเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ เห็นไหมล่ะแค่คนคนเดียวนะครับเกิดปัญหากันทั้งประเทศเกิดปัญหากันทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับนะ <laughs> อ่ะเอาละต่อมานะครับมันมี missile ด้วยวะนะครับนะเอาละเรา นายพลปูตินนะครับกำลังจะเล็งที่ คนคนหนึ่งที่เขานั้นอยู่ในประเทศอย่างยาวนานและปกครองประเทศไทยเอาเราจะทำการกำจัดเขาให้เขานั้นปลดทุกข์ยิงเข้าไป โอ้ยเป็นไงบ้างล่ะเนี่ย แม่ บุบกันเลยทีเดียวนะครับยิงเข้าไปอีกดิ กูอยากรู้ว่า missile มันจะทะลุขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> คุณว่าไหมเดี๋ยวผมจะลองเจาะไปเรื่อยๆนะครับไหนลองเอาอย่างอื่นดูดิเลเซอร์นะครับมีเลเซอร์ด้วย เอ้ยเอาดิไหนลองเอาขึ้นอีกดูดิเป็นไงตูมโอ้โหลึกกว่าเดิมนะครับนะโอ้ยอันนี้ขยายเป็นวงกว้างเลยนะครับนะ โอ้ย นะครับประเทศรอบข้างคือเละตุ้มเป๊ะนะครับนะโอ้โหพม่าลาวคือเละหมดอะอินโดนะครับโดนหมดอะนะครับนะ เอาละ ต่อมาอันนี้คืออะไร มันจะเป็นไฟโอ้เลเซอร์นะครับเจาะเข้าไปนะครับนะ อุ้ย เจาะเข้าไปโคตรลึกไหนกูซูมเข้าไปได้ปะ อ๋อซูมได้แค่นี้นะครับนะ ว่ะเจ๋งดีว่ะโอ้ทะลุไหมเนี่ยคุณว่ามันจะทะลุไหม ถ้าผมเจาะไปนานๆเนี่ยทะลุไหมลองดูดิมันทะลุไปถึงไหนแล้วโอ้โหไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยกดเข้าไปกดเข้าไปไหนนี่คืออะไร ไม่เอาเดี๋ยวขอเจาะก่อนนะครับนะ ต่อ แม่งมันเจาะสิวอะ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  อะอะอะถึงไหนแล้ววะเฮ้ยหลุดแล้วเหรอไปนอกโลกแล้วเหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ย เว้ยอย่าไปพังแปซิฟิกเล่นดิอุ้ยทะลุเลย นะครับ ทะลุเลยทะลุ ว้าว พระเจ้าช่วยนะครับแม่งทะลุออกมาเลยเนี่ยอันนี้คืออะไร ระเบิดเหรอตูมดูสิมันสร้างอานุภาพไปเท่าไหร่อู้ดู มันทะลุเข้าไปข้างในเลยนะครับนะออกไปข้างนอกเลยไหนผมลองยิงไปตรงนู้นดูดิ เป็นไงตูม ออกเป็นลูกบอลนะครับนะมันจะกิ้งเข้าไปข้างในโอ้พอดีผมสร้างหลุมไว้นะครับนะดูดิโอ้โหดูมันอยู่ข้างในนั้นนะครับไอ้ลูกบอลนั่นนะฮะเอาไม่ได้กดอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โหนะครับ เรียบร้อยเอาแต่อันนี้คืออะไร missile เหรอยิงเข้าไปดิ เงี้ยว ตูม เป็นไง โลกแตกไหม นะครับ อุ้ยดูดิ ว้าว What the fuck อุ้ย นะครับยิงเข้าไปในแกนกลางโลกนะครับนะเกิดโอ้โหกระจายเป็นวงกว้างโลกพังเลยนะครับนะแตกมีคนตาย 7,000 ล้านนะครับตายพันล้านคนไม่มีผู้รอดชีวิตนะฮะ อ่ะผมจะลองแบบเอาแบบตะกี้นะครับนะ missile อันเนี้ยมันคืออะไรเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้มันแรงมากนะครับนะเอาละ ตูมดูสินะครับมันดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะมันดูเหมือนจะไม่เป็นไรนะแต่ที่ไหนได้นะครับ แม่งดูคนตายดูโอ้ยหมดแอะโอ้โห นะครับนายกเราก็ไม่รอด แม่ เอาละต่อมากูจะส่งสัตว์ประหลาด ไปจัดคนหนึ่งละ นี่แหละแหมลุยแต่ประเทศไทยแหละประเทศอื่นกูไม่มีปัญหาหรอกเฮ้ยเป็นไงวะโอ้โหทูมโอ้โหนะครับนะอนาคอนดอมครับโอ้ดูดิแม่งทะลุไปเลยนะครับนะมันทะลุโลกไหมเนี่ยมาดูกันนะครับว่ามันทะลุหรือเปล่าอ่ะคุณว่าทะลุไหมดูดิมันเข้าไปแล้วมันมุดเข้าไปแล้วนะครับมุดเข้าไปในแกนโลกเลยนะครับไอสัตว์ประหลาดตัวนี้ตอนนี้คนตายอยู่ที่500คนนะครับนะ เอาดิ500 ล้านเอาดิโอ้โหตอนนี้นะครับตาย 1,000 คนแล้วนะครับนะ โอ้ดูมันมุดดิดูมันมุดดิไอบีเนี่ย 1,000 ใช่ไหม ใช่ปะ 1,000 คนใช่ไหม ใช่ปะ ประชากรเราทั่วโลกมีกี่คน 7,000 ล้านใช่ไหม รวมกันหมดเอาเว้ยอันนี้แม่งมุดไปทั่วเลยเว้ยไอ้หนอนนี่เอา มึงมุดแค่นี้เองเหรอพอแล้วล่ะ มึงเอาแค่นี้เหรอ โอ้นะครับอ่ะกูให้ไอ้นี่ไปต่อยโลกอีกทีนึงเอาละกูเลงแล้วไอ้นี่ ข้อคือกาแล็กซี่นี่นะไอ้โลกสารเลวนี่โอ้โหเราต่อยครั้งเดียวแม่งบุ๋มไปช่องหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเอาละอันนี้คือปีศาจอะไรสักอย่างนะครับปุ๊บปุ๊บเอ้ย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห สัตว์ประหลาดมาจากโอ้โหหลุมดำนะครับนะโอ้โหมันจิ้มเข้าไปทั่วโลกนะครับนะตอนนี้คนเราเหลือรอดอยู่ 2,000 ล้านคนนะครับนะ เหลืออยู่ 2,000 ล้านนะครับ ตอนนี้ตายไป 4,000 ตายไป 4,000 ได้ไงวะมันก็แตกแค่ส่วนของเอเชียเองนี่หว่ายังเหลือยุโรปแล้วก็แอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ก็ยังอยู่ครบนี่นะครับนะแม่งตายไป 2,000 ได้ไงวะถ้ากูฟังตรงพังตรงรัสเซียจะเป็นยังไงวะนะครับนะรัสเซียนี่มีประชากรเยอะมากนะครับนะกับประเทศจีนตอนนี้ผมจะพังประเทศจีนกับรัสเซียแล้วดูซิจะเป็นไงตูม โอ้โห ลดไป 1,000 ล้านคนนะครับ เละ นะครับนะ นี่เอานี้แม่งจี้แม่งเลยจี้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 ตามด้วยนี่นะครับนะเอ้ยไหนลองลูกบอลดูดิตุ้มไปตุ้มเป็นไง นะครับมันเป็นระเบิดเหรอวะ มันเอาไว้ติดเหรอ น่าจะใช่นะผมว่ามันเป็นเหมือนเป็นระเบิดแบบ เอาไว้ติดตั้งอ่ะ มันเหมือนรอระเบิดปะวะผมไม่มั่นใจนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้เยอะๆนะครับนะ แล้วจากนั้นใช่ไหม ผมก็จะ ยิงอันนี้ใส่เข้าไปนะครับอาวุธที่แรงที่สุดตอนนี้คนเราในโลกเหลือ 1,000 ล้านคนนะครับสงสัยตอนนี้มันอยู่พายเรือกันอยู่นะครับนะไปหลบหนีโอ้โหเอาเว้ยเป็นไงวะเป็นไงวะ เหมือนพลังโนวาไงไม่รู้แบบ โอ้โหรวมกับระเบิดนะครับนะเอากูยิงไปอีกทีหนึ่งโอ้โหเละ เละตอนนี้โลกแตกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับโลกไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่รอดเอายิงอีกทีหนึ่งนะครับเป็นไง นะครับนะ ตู้มโอ้โหเรียบร้อยนะครับเราจะมาทำให้โลกพังเลยดีกว่านะครับมาดูกันจะเป็นไงนะฮะ ต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรบาเรีย คืออะไร เอาเรามาแล้วเราจะมาช่วยท่านช่วยเตี่ยมึงนี่พวกกูตายกันหมดแล้วมึงเห็นไหมเนี่ยศูนย์คนเนี่ยโอ้นะครับนะไอ้นี่กำลังจะทำอะไรนะครับมาดูกันนะฮะสอยแม่งบ่บักคาเนี่ยสอยเครื่องบินนี้บ่ไหนลองสอยได้วะ เฮ้ยมันเข้าไปทำไมล่ะนะมันเข้าไปในแกนโลกทำเตี่ยอะไรล่ะนะ ตุ่ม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  เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ มันทำอะไร มันทำอะไรของมันท่านผู้ชมมันคืออะไรมันคือสร้างบาเรียใช่ไหมตืบเอาเลยเว้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อกูเข้าใจแล้วเขาเข้าใจแล้วตัวเองเอาแหละสร้างบาเรียไว้เยอะๆเอาแหละฉันจะยิงแกแล้วนะเอาแหละฉันจะยิงด้วยเลเซอร์ก่อนนะครับติ้ว เฮ้ย ว้าว ว้าว ว้าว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  อุ้ยเฮ้ยอันนี้ทะลุอันนี้ทะลุ บุ๊บบุ๊บโอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะไหนไหนกูอยากรู้ว่าจะแน่สักแค่ไหนนะครับนะลองติดไว้ประมาณเกือบทั่วโลกนะครับนะโอ้พวกเราสร้างไว้เดี๋ยวไอ้คอยมันมาทำร้ายโลกใบนี้เอาละกูไม่ได้อยากทำร้ายโลกกูอยากทำร้ายแค่คนคนเดียวนะครับนะ คนคนนั้นก็คือใครก็แล้วแต่ที่คุณคิดนะครับ เอาละส่ง UFO ไปดิเป็นไง ยิง UFO มาแล้ว ติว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 ไม่เข้าว่ะ UFO ไม่เข้าว่ะเอาดิ เอาดินี่เป็นไงไม่เข้าว่ะเอาดิเฮ้อไหนส่งนี้ไปดิอันนี้คืออะไรวะ โอ้ยมนุษย์สร้างปะเนี่ยอย่างนี้นะครับนะรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนมนุษย์สร้างนะครับเอาละยิงเข้าไปเถอะ กูไม่รู้แหละมันเป็นยังไงนะครับนะแต่ผมคิดว่าน่าจะแรงโอ้ยเป็นเลื่อยเจาะเข้าไปนะครับนะเป็นสว่านทะลุไหมทะลุไหมทะลุเข้าไปทะลุเข้าไป อันนั้นทะลุไหมโอ้ยเฉียวนะครับผมกดผิดดูดิไม่ทะลุว่ะ นะครับมันเข้าไปโอ้โหกำแพงไม่ได้นะครับบาเรียโคตรแน่นหนาเลยอะนะครับนะเอาหมัดพิฆาตของไอ้กาแล็กซี่นี่เลยนะครับมาข้าคือจักรวาลผู้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหเป็นไง บาเรียแตกไอสัตว์บาเรียแตกท่านผู้ชมบาเรียแตก บาเรียแตกเลยนะครับนะ อันนี้คืออะไรมาดูกันนะครับผมจะเจาะโลกกันนะครับตอนนี้ประชากรเหลือ 3,000 ล้านคนนะครับนะเอาละไปยิงมันตอนคืนนี่แหละใครดูหนังโป๊กูจะจิ้มแม่งเลยนะครับนะ ยิงเข้าไปตอนที่มันดูหนังโป๊แหละจัดการมันนะครับจัดการมันเลยพวกจัดการมันจัดการมันไป let's go เอาละตอนนี้พวกเรามีจำนวนโอ้ยคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ยมันทำอะไรวะ โอ้ อ๋อแบบจี้แล้วก็ ผ่านนะครับนะอย่างนี้นี่เอง อ่ะเอาด่านต่อมานี้ผมยังไม่ลองเลยวะนะครับนะอ่ะลองดูดิ เป็นไง ตอนนี้เรากำลังจะส่งไปจัดการคนเดียวใช่ไหมฉันรู้แล้วว่าคือใครไอ้คนที่มันถ่วงประเทศไว้เอาละเรากำลังชาร์จเตรียมพร้อมยิงตูมเรียบร้อยนะครับดูโอ้โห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  โอ้โหเข้าโคตรลึกนะครับตอนนี้โอ้โหกำลังกระจายเป็นวงกว้างตายหมดเลยนะครับนะยิงครั้งเดียวอุ้ยโลก กลายเป็นเหมือนพระอาทิตย์เลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มแสงเฮ้ยบูม เรียบร้อยโลกแตกนะครับ ไอ้คันนี้แม่งยิงโคตรแรงเลยนะครับนะ โอ้โหมันคือเครื่องแบบว่าเหมือนเครื่องพังดาวนะครับเหมือนเดสตาร์นะครับนะ เอาละครับต่อมาเราจะมาดูนะครับว่าลุงตู่จะแก้สถานการณ์ยังไงถ้ามีอุกกาบาตลงประเทศไทยโอ้โหกระจายเป็นวงกว้างมากเลยนะครับนะตุ้มโอ้โห ตุ้ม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 อุกกาบาตบุกโลกและพวกเราหนีแล้วปีนาโป แม่งมาทุกเพลงเลยมาทุกเกมนะครับนะ โอ้โหดูดินะครับ ตอนนี้ประชากรโอ้ตายน้อยมากนะครับจากอุกกาบาตนะครับนะ แต่ครั้งนั้นคือแบบ <laughs> โลกเราล้างก็เพราะว่าอุกกาบาตไม่ใช่เหรอนะครับนะแค่แป๊บเดียว นะ แต่อันนี้คือแบบอุกกาบาตแม่งไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับกับประชากรดูดิยังเหลือ 5,000 คนอยู่เลย 5,000 ล้านนะครับนะ นะลองอันนี้ดูดิหลุมดำนะครับเป็นไง โอ้ย ถ้าเราสมมติเราเจาะไปในกลางล่ะ เราเจาะเข้าไปในกลางล่ะแล้วก็ปล่อยหลุมดำจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม คิดว่า มันน่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมคิดว่า เอาละผมจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนะแล้วก็ปล่อยหลุมดำเข้าไปนะครับ นี่ประมาณตรงนี้นะครับนะอยู่ใจกลางของแกนโลก โอ้โหมันดูดจากข้างในครับ แล้วถ้าสมมุติเราทำโลกให้หายไปหมดล่ะจะเป็นยังไงนะครับนะ แบบใช้อาวุธเองอะแบบว่าตึ๊บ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 อ่ะกูจะกดไปมั่วๆเลยนะครับเอาแบบว่าให้โลกมันหายนะครับนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอาวุธอะไรที่มึงใช้ได้ยิงไปให้หมดยิงไปให้หมดยิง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  โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยจระแม ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้โหกูบอกเลยลูกนี้ยิงไปแบบ โอ้โหตอนนี้ล้างโลกแล้วนะครับมาโลกเราได้ตายกันหมดแล้วตอนนี้ตุ่ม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 ผมว่าคุณว่าเราจะสามารถทำให้โลกหายไปได้ไหมมาดูกันนะครับนะตุ่ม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 ชิกกะดิวชิกกะดิวตุ่มตุ่มโอ้โหโลกแม่งแหว่งแล้วว่ะแหว่งแล้วว่ะโลกนะครับนะไหม้ไปหมดแล้วนะครับนะ ใครรอดชีวิตได้นี่คือแม่งสุดยอดนะครับนะ คุณคิดว่าคนคนนั้นเขาจะรอดไหมถ้าโดนอย่างนี้อ่ะ นี่เอาแม่งมาต่อยเอาหนอนชุดชอยโอ้โหมาหมดว่ะมาหมดว่ะเฮ้ยไอ้โลกนี้มันแย่ไปแล้วเราต้องควรพังมัน เป็นไงล่ะ นะครับแม่งยังรอดอยู่นะครับนะอ่ะหนอนจัดการมันลูก ชนมันให้หมดแล้วลูกพ่อ นะครับ มุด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 ชนไป นะครับนะเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละลูก ฟ้าผ่าไป นะครับอุกกาบาตแบบรัวๆนี่ อุกกาบาตแบบทิ่มแทง นี่ดวงจันทร์ชนนะครับดวงจันทร์แม่งจะชนโลกได้ไงกูโคตรงงเลยมีทฤษฎีไหนที่บอกว่าดวงจันทร์จะชนโลกได้วะนะครับนะ ตูมโอ้โหทะลุนะครับดวงจันทร์ชนแล้วทะลุเลยนะครับ นี่นะครับไอ้หนอนพวกนี้บักแห้งกูจะแดกแม่งให้หมดเลย ยำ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 นะครับนะโอเคเอาละผมจะพังโลกด้วยวิธีนี้แล้วแหละมันควรจบได้ละนะครับ ผมจะเอานี้มุดไปก่อนนะไป มุดไปนะครับมันคือสว่านอวกาศนะครับนี่ไอ้นี่กำลังยิงนะครับกำลังจะระเบิดดาวโอ้โหฟังเสียงดิ ตูมยิงเข้าไปดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับนะแต่บอกเลยว่า โลกคุณจะพังในอีกไม่ช้านะครับนะเอาละตอนนี้โลกแดงยัง ไม่แดงว่ะนะครับอันนี้คือยิงแล้วนะ ยิงแล้วนะก็คือถ้าสมมติถ้าโลกมันพังอยู่แล้วไอ้เครื่องนี้จะใช้ไม่ได้ผลเหรอหรือว่ายังไงนะครับ อ่ะไหนลองดวงจันทร์ดูดินะครับนะผมจะลองยิงดวงจันทร์ดวงจันทร์จะเป็นเหมือนพระอาทิตย์ไหมแบบว่ายิงไปแบบตู้มนะครับนะ ไหนลองเอาแล้วมั่งหลายๆเครื่องดูดิเครื่องระเบิดดาวเนี่ยนะครับนะแม่งคือแบบโคตรสุดเอาละชาร์จพวกเรา ยิงไปเครื่องแรกมันก็เละแล้วแหละนะครับโอ้โห ไม่มีสีนะครับนะแต่จะเป็นแบบโบอย่างนี้นะครับดูดิเอ้ยมาแล้วสีมาแล้วสีมาแล้วนะครับนะโอ้ยิงเข้าไปตูมโอ้ยเอาดิเอาดิมึงช่วยกันยิงอ่ะมึงช่วยกันยิงอ่ะ ลำเดียวแม่งก็เละพออยู่แล้วนะครับนะโอ้โหดูดิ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 นะครับนะตูมเรียบร้อยนะครับไอ้ยานพวกนั้นแม่งก็ตายตามไปด้วย <laughs> ไปยิงใกล้เกินไปนะครับอยู่ในจุดระเบิด ปะโถอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นเกมอะไรนะ Solar Smash นะครับนะก็ไปเล่นกันได้นะครับสนุกมากนะครับเกมนี้ ก็นี่แหละวันนี้ก็จบไปแค่นี้แหละนะครับนะ ฟ้าบนะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับนะ ไข่นะครับนะจบแล้วนะครับแบบดาวไข่ๆนะฮะโอเคเอาละกูไปละโชคดีนะครับนะขอให้ทุกคนสวีดัสสวัสดีโอเคกูพูดอะไรของกูเนี่ยนั่นแหละบ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ